Good morning ค่ะ วันนี้อยู่ที่พันล้านรีสอร์ทนะคะ อยู่กับริมตะเข็บชายแดนเลยนะคะ ไทยแล้วก็สปปลาวค่ะ วันนี้นะคะอุ้ยอร่อยมากขอบคุณป่าเตอนะคะ เต๋อเชิญยิ้มค่ะที่ให้โอกาสดิฉันมาได้ทำบุญนะคะ ที่วัดหลวงพ่อพระไสยค่ะ หรือว่าวัดโพชัยนะคะ มีพระสามรูปด้วยกันนะ หลวงพ่อใส หลวงพ่อเลยนะ
สุก
พ่อสุข พ่อเสริม เสริมสุขใสค่ะ สามท่านเลยนะคะ สามพี่น้อง ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีโอกาสได้ไปร่วมร้องเพลงกับเสียงอีสานค่ะ แต่ตอนนี้มาดูอาหารเช้าเขาก่อนนะคะ อะไรที่มาพักแล้วอย่าพลาดเลยนะคะ นี่เป็นขนมจีน มีน้ำยาสองน้ำยา แล้วก็อันนี้เป็นเส้นเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเส้นเปียกนะคะ ตอนเช้า
ใช่เส้นเปียก
เส้นเปียกรสมากค่ะ และอันนี้ก็จะเป็น นะข้าวผัด
ข้าวซอย
ข้าวผัดเขาเรียกซอยหรือผัด
ข้าวข้าวซอย
ข้าวเลยนะ
ข้าวซอย
ข้าวโซยนะคะ โซยนี่หมายถึง
อ่าเป็นอาหารเป็นประเภทของอาหารเวียดนามนะคะจะเป็นเม็ดเดือยค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีข้าวบาเล่ก็ข้าวโพดค่ะ
ค่ะ อืม
ผัดเข้ากับต้นหอม
อ๋อ
แล้วก็น้ำซอสนิดนึงค่ะ
ข้าวโซย
ท็อปท็อปปิ้งด้วยถั่วเขียวบดค่ะ
อ๋อท็อปปิ้งอ๋อ นี่เป็น
อืม
ค่ะถั่วเขียวบดแล้วก็มีงาผสมถั่วลิสงค่ะ
อ๋อ อ๋อ ต้องชิม
ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาล ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เพราะว่าข้าวเขาหวานอยู่แล้ว
ค่ะ รสมากเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นข้าวทำทั่วไปเนาะ
อันนี้จะเป็นข้าว นี่ค่ะ
ดีต่อสุขภาพนะคะท่านใดที่มาก็อย่าลืมด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็มีไส้กรอกสำหรับมื้อเช้า แล้วก็อัน
กับข้าวเราก็จะเปลี่ยนอ่าบุฟเฟ่ต์เราก็จะเปลี่ยนทุกวันค่ะ
ทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็มีเมนูหลากหลาย
วันนี้ก็จะเป็นคะน้าปลาเค็มแล้วก็จะเป็นไก่ซีอิ๊วค่ะ
อ๋อคณะ ไก่ซีอิ๊วนะคะ นี่คณะปลาเค็ม แล้วฝั่งนี้คืออะไรคะ
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อค่ะ
ข้าวเกรียบปังหม้อ
ค่ะสูตรของพันล้านค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวจี่ทอดทานกับแจ่วมะเขือเทศค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือแจ่วมะเขือเทศ
อันนี้ก็สูตรของพันล้านเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ทีแรก
สองอย่างนี้เป็นสูตรของทางร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ
ข้าวเกรียบปากหม้อ เป็นสูตรทางร้านนะคะ เดี๋ยวต้องชิม แล้วก็นี้เป็นข้าวจี่ทอด
ทีแรกนึกว่าเป็นปอเปี๊ยะ
โอ้ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงแล้วก็เรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวสปปลาวหรือว่ามา นมัสการหลวงพ่อพระไสยหลวงพ่อเสริม หลวงพ่อสุขนะคะกลับเรียนเชิญมาแวะที่พันล้านของเราได้ โค้ชไปที่พนักงานนิดนึงค่ะ พนักงานของเราน่ารักยินดีต้อนรับค่ะ เช้านี้สวัสดีค่ะ